ป้ายนะคะนางสาวพัชรินนาปรางพยาบาลในวิชาชีพผู้ถือธงนายคณะเชือกสีเขียวค่ะ
อ่า
แล้วก็มาในแนวคิดมุ่งเรียนรู้ผู้คุณธรรมฝ่ายคุณภาพร่วมสานภารกิจคิดนอกกรอบรับผิดชอบสังคม
เอ
เฮ
โอ้โหดูนี่โอ้โห
้ย
คนนี้สวยนะ
เฮ้ย
ตุ๊กตุ๊ก
สวยนะ
ซิ่งมากเลยซิ่งมากเลย
ชอบสภากรตัวเท่ากันหมดเลยสี่คน นี่คือ
อ่า
นางงามจักรวา
โอ้โห
ล นี่เชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมคะสวยงามมาก
อ่า
ดูดีอ่ะดูดี
นี่ ปากจะแดงไปไหน
ปีแรกอลังการมาก
สวยมากรามาธิบดีค่ะชุดไทย
สายแปด นี่
โรคไก่ย่างน้ำตาลปี๊บมีครบแล้วของจริงล่ะ หนึ่ง ศูนย์เริ่มค่ะ
สวยงามมากคุณคณะเดิน
และมี
นี่ อ่ะ
รามาหรือเปล่า
อันนี้คณะ
คณะต่อไปเภสัช
รามาปะคะ รามาธิบดีค่ะ
นี่
ไม่ยอมกันเลยนะ โอ้โห
เครื่องครบ เครื่องครบ แต่ตอนตำไม่รู้ใส่ลงไปครบหรือเปล่า มีคณะไหนมีข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว
เตรียมน้ำด้วยค่ะดูแลพอดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะและคณะ โค้ชของสถาบันโภชนา ไปกราบพระคุณค่ะใช่ไหมคะ รู้สึกไงค่ะ
เตรียมยาแก้เค็มล่วงหน้าค่ะภรรยาวันนี้ชิมเยอะเลย
ท่านผู้บริหารบอกว่าพรุ่งนี้นัดประชุมไว้นะครับถ้าไปไม่ได้ก็แคนเซิลไปวันนี้
ต้นเรื่อง
พยาบาลเตรียมตัวแล้วพยาบาล
หนูอยากเห็นอาจารย์ปรีชา
มหิดล คือพระนามปิ่นสยามพระราชบิดา ที่โปรดเกล้าพระราชทานมาเป็นชื่อมหาวิทยาลัยมหิดลคือพระนามปิ่นสยามพระราชบิดาที่โปรดเกล้าพระราชทานมาเป็นชื่อมหาวิทยาลัย อัตตานังอุปมังกะเรเราจะทุ่มเทพลังกายใจ เพื่อสนองพระหทัยพระทรงมุ่งใจตั้งปณิธานอัตตานังอุปมังกะเรเราจะทุ่มเทพลังกายใจ เพื่อสนองพระหทัยพระทรงมุ่งใจตั้งปณิธานพวกเรา ชาวมหิดล ทั่วทุกคน พร้อมรักสมัครสมาน จะก่อกิจ เถิดนามพระราชทาน ให้ตระการกองลา ทั่วฟ้าดิน พวกเรา ชาวมหิดล ทั่วทุกคน พร้อมรักสมัครสมาน จะก่อกิจ เถิดนามพระราชทาน ให้ตระการกองยา ทั่วฟ้าดิน มหิดลคือพระนามปิ่นสยามพระราชบิดาที่โปรดเกล้าพระราชทานมาเป็นชื่อมหาวิทยาลัยอัตตานังอุปมังกะเรเราจะทุ่มเท พลังกายใจ เพื่อสนองพระหฤทัยพระทรงมุ่งใจตั้งปณิธานพวกเรา ชาวมหิดล ทั่วทุกคน พร้อมรักสมัครสมาน จะก่อกิจ เถิดนามพระราชทาน ให้ประกาศต้องลา ทั่วฟ้าดิน ให้ประกาศต้องลา ทั่วฟ้าดิน
สวยงามมากค่ะสวยงามทุกคณะเลยค่ะ
รามาปณิธาน รามาปณิธานของ 3 4
หนึ่งในฤทัยฉัน คือรามาธิบดี คอย
คำคำนี้ แสงซึ่งสวง ประกอบกิจการ
งานใดๆทั้งปวง ยังห่วงหวงชื่อรามาธิบดี ขอปฏิญาณตั้งจิตมุ่งใจ อยู่ที่แห่งใด ในโลกนี้ ขอกระทำแต่กรรมดี สมเกียรติและสมศักดิ์ศรีรามาธิบดีมหิดล ปฏิญาณตั้งจิตมุ่งใจ อยู่ที่แห่งใด ในโลกนี้ ขอกระทำแต่กรรมดีสมเกียรติและสมศักดิ์ศรีรามาธิบดีมหิดล
1 2 3 4 5 6 7 8 9เริ่ม เริ่มพร้อมพร้อม1 2 3 1 2 3 4ข้อ2ข้อ2ระวังพร้อม3 4ผู้อาเวผู้อาวีผู้อาวีพร้อม3 4
Who are we? Who are we? Who you are? We can go far and you are. And in land out, we can go, we can hear. We can come here, we can hear.
เด็กเผ็ดมันการร้อน มันปล่อยยินรถทดลอง สนุกมากมายกายกองดังกับเมืองวิมาน
เลขล้อ หนึ่งสอง เต้น หนึ่งสองสามสี่ ข้อสาม ข้อสามระวังพร้อมสามสี่ สามสี่ ขอบคุณค่ะ